สวัสดีครับท่านผู้ชม SpecPhoneTV กลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะฮะ สาวก Apple พลาดไม่ได้ด้วยประการทั้งปวงครับ กับวิดีโอนี้เมื่อ Apple ยืนยันแล้วครับ ว่าจะมีการถ่ายทอดสดงานเปิดตัว iPhone 6 ที่ทุกคนรอคอยครับ คืนวันที่ 9 กันยายนนี้ตามเวลาประเทศไทยนะฮะ แต่ข่าวร้ายก็คือชาว Windows ทั้งหลายครับ อดดูนะครับสำหรับงานถ่ายทอดสดครั้งนี้ โดยนอกเหนือจาก iPhone 6 แล้วครับ ยังมีระบบปฏิบัติการ iOS 8 หรือว่า OS X เปิดตัวด้วยนะฮะ รวมไปถึงนาฬิกาอัจฉริยะอย่าง iWatch ส่วนวิธีการรับชมสตรีมมิ่งบนหน้าเว็บไซต์ก็มีการประกาศออกมาแล้วนะครับ โดยดูบน OS X 10.6.8 ขึ้นไปนะครับ โดยจะต้องใช้โปรแกรม Safari เวอร์ชัน5.1.10 ขึ้นไป ใช้ Safari รับชมบน iOS 6.0 ขึ้นไปได้ด้วยนะครับ หรืออาจจะรับชมได้ผ่านทาง Apple TV รุ่น 2 หรือ 3 โดยใช้เฟิร์มแวร์เวอร์ชัน5.0.2 เท่านั้นนะฮะ ซึ่งจากข้อจำกัดดังกล่าวครับ ชาว Windows ก็ถือว่าอดดูไปโดยปริยายนะฮะ โดยสำหรับเพื่อนๆต้องการดูการถ่ายทอดสดครั้งนี้ครับ ก็เข้าไปที่ www.apple.com แล้วก็ /live นะฮะ ซึ่งทีมงาน SpecPhoneTV จะเกาะติดอยู่หน้าจอเช่นกันครับ และก็จะรายงานผลิตภัณฑ์ต่างๆ ที่ทาง Apple เปิดเผยมาให้ทันท่วงทีเลยนะฮะ พูดได้ว่าเพื่อนๆตื่นเช้ามาวันพุธเนี่ยฮะ จะรับรู้ข่าวสารได้อย่างเต็มรูปแบบแน่นอน และเพื่อเพื่อนๆจะได้ไม่พลาดนะครับ อย่าลืมกด Subscribe Channel ของเราใน YouTube ครับ พิมพ์ SpecPhoneTV แล้วก็ Subscribe ได้เลยครับ แล้วพบกันนะครับ สวัสดีครับ